สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับจากช่องตระกูลแมงฟิล์ม ก็นะครับเดี๋ยวผมนะครับจะพา FC นะครับ เดินทางนะครับจากตรงนี้นะครับแล้วก็ ไปที่บ้านกกอกวิเจอใครอ่ะอ้าวอ้าว
อะไรกันตรงนี้
อะไรกันเนี่ยเฮ้ยใครเนี่ยใคร เอาตูมตามสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
อ๋อพอดีมาลองเครื่องหน่อย
บ่รถใหม่
ไม่ใช่รถใหม่ก็รถเก่ามาแต่งใหม่
อ๋อ
โอ้วันนี้ไม่ได้ไปหาตูมตามนะฮะมาได้ครึ่งทางแล้วนะ
เราจะไปนู่นป่ะหรือยังไง
ยังมันมืดเห็นแมงนาพูไปใช่ไหมแมงนา
ไป
พูพี่บ่าวนก
เอาจะบอกได้อยู่นี่นานแล้ว
ไม่เพิ่งมาครับเขาชวนผมอยู่แต่ผมน่าติดซ่อมรถ ผมไปตามที่ร้านทิ้งไว้
อ๋อ
3-4 วันเขาเพิ่งจะมาทำให้
อืม
ก็เลยแบบว่าอ่ะมา
รีมยี่ห้ออหย่างนี่
เมดครับเมดซูเปอร์เมดตองหนึ่งครั้บ
โอ
รถรุ่นเก่า
คลาสสิก
คลาสสิกเลยฮะ
รุ่นคลาสสิกเลย
ใช่แล้วหลบรถก่อน
ยามาฮ่าด้วยเสียงนิ่มมาก
ก็ผ่าเครื่องมาใหม่ครับ ผ่าเครื่องมาใหม่คว้านเครื่องใหม่ ก็คือมันอาจจะเก่านอกแต่ว่าข้างในใหม่
เพิ่มเข้าไปข้างในก่อนย่านรถเที่ยว
นี่ครับเจอตูมตามนะฮะโดยบังเอิญนะครับผม
ผมว่าผมจะไปเนี่ยสามแยกควนบุญ
ฮะ ไปทำอะไรเอ่ย
อัพคลิป
ใช่ครับผมก็ ไปตรงนั้นเหมือนกันนะเวลาที่แบบตรงเนี้ยมันไม่มีสัญญาณเนี่ย ตอนนี้ขอถามหน่อยไหนๆก็เจอแล้ว
ครับผม
ความคืบหน้าล่าสุดบ้านเป็นยังไงบ้าง บ้าน
ประมาณ 65%
65%
ครึ่งมาได้ครึ่งทางนะครับ
โอเคนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวถ้าผมว่างนะพรุ่งนี้น่าจะว่างแหละ นะครับเดี๋ยวผมจะไปเยี่ยมนะครับผมไปดูซิว่าเป็นอย่างไร
ครับผม
นะครับตูมตามนะฮะวันนี้ก็คลิปผมเห็นอยู่ เห็นตูมตามลงคลิปมาอัปเดตบ้านอยู่นะครับ
ผมก็ต้องซื้ออุปกรณ์ให้ช่างเพราะว่ามันไม่มีใครซื้อ
ใช่แล้วเราก็ต้องคอยดูแลช่างก่อน
ใช่เราดูว่าช่างขาดเหลืออะไรแผ่นอันนี้พอหรือเปล่า
ครับ
น็อตพอไหมไม่พอผมวิ่งไปซื้อตลอด ซื้อมาให้ช่างซื้อมาให้ช่างตลอด
ครับผมอันนี้เป็นคำถามที่
เพราะ
FT อยากรู้ที่สุดในโลก เมื่อไหร่ตูมตามจะไปจำปาดงครับ
บ้านเสร็จ
<laughs> บ้านเสร็จนะ FC มี FC หลายคนถามมาตูมตามจะตอบเขาว่ายังไงดี
ไม่ต้องห่วงครับ
ไม่ต้องห่วงนะ
เพราะว่าแค่ผมแค่กั้นห้องนอนเฉยๆห้องนอนเสร็จก็ ไปแล้วครับ เพราะว่ามันแป๊บเดียวมันไม่ถึงอาทิตย์ครับ
อ๋อไม่ถึงอาทิตย์นะ
ใช่
แล้ว ยังพักอยู่กับพี่มานานไหม ยังอยู่ห้องเดิมไหม
ไม่ได้ ของยังอยู่บ้านพี่มนาแต่ว่า
อ๋อของยังอยู่
กลับไปคราวนี้ผมก็ต้องออกจากตรงนั้น
โอเคแล้วจะไปอยู่ตรงไหนอะครับ
ยังต้องหาบ้านเช่า
ยังเหมือนกันนะครับ ผมเองยังไม่ค่อยมีทุนฮะ
แต่ผมรู้ว่า
เอาไง
อีกวันสองวันนี้เดี๋ยวลุงก็จะมากกอก เพราะว่าผมก็เลย
เพราะว่า วันที่30นะ
ใช่ผมก็เลยไม่ได้ไปไง
เดี๋ยวไปด้วยกัน
ผมก็เลยไม่ได้ไปจำปาดง
ดีแล้วดีแล้ว
เพราะว่ายังไงวันที่30ก็ต้องเดินทางไปให้กำลังใจลุงที่ศาลจังหวัดมุกดาหารอยู่แล้ว
ใช่แล้ว 30
เพราะว่าลุงต้องไปศาลตอนเช้าเพราะว่า8:30เนี่ยต้องไปศาลให้ทัน
ครับ แล้วก็รู้สึกว่าเขาบอกว่า2 วันครับ
ใช่
30แล้วก็วันที่1นะครับ คดีนั่นแหละน้องชมพู่แหละ เป็นคดีหลักนะฮะ อันเนี้ย
อาจจะไปนอนค้างคืนก่อนก็ได้เพราะมันเช้า
ยังไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะเอายังไง เดี๋ยวผมก็ปรึกษาตูมตาม FC เพราะว่าผมเองก็ไม่มีรถยนต์นะครับ มีแต่เนี่ย <laughs> มีแต่มอเตอร์ไซค์เอ็มเนอร์ไปกรุงเทพครับ
อ้าวเปลี่ยนเรื่องเหรอ อ้าวเหรอ
ไปต้องนานแล้ว ไปได้หลายวันแล้ว
ผมเพิ่งรู้นะเนี่ย
ฮะ
ผมเพิ่งรู้
เอาเพิ่งรู้เหรอครับ เขาไปธุระครับ ไปธุระกับ
อ๋อ
ญาติพี่น้องเขา ก็เดี๋ยวเราค่อยคุยกันว่าเอายังไงดี เพราะว่าการไปศาลมันก็ มุกดาหารก็ไกลอยู่นะ ก็ไกลอยู่ อีกอย่างรถผมยังไม่พร้อม เพราะว่ารถอยู่ในช่วงซ่อมอยู่ครับ แต่ว่าเครื่องที่หมดแหละ แต่ว่าป้ายทะเบียนกับเล่มยังไม่ได้เอามาครับ
อืม
ก็กำลังเปลี่ยนชื่อเป็นชื่อผมไง อ่ะ เดี๋ยวตูมตามไปโหลดคลิปนะครับ
เดี๋ยวนี้มันสัญญาณมัน3 ขีดเองมันไม่ค่อยนี่
ใช่ โอเคนะครับ ตูมตามจะไปโหลดคลิปตรงสามแยกกวนบุญนะทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็ได้เจอตูมตามนะฮะไม่เคยคิดว่าจะได้เจอเลยเนี่ย ตอนแรกผมขี่รถขี่มา เอ๊ะ หาจอดรถตรงไหนรีวิวรถดีอะไรเงี้ย ก็มาเจอตรงนี้มันเป็นสูงหน่อย
ตรงนี้มันวิวสวยทางนี้นะ
ใช่ มันมีภูเขา
มันเห็นมันสูงไง
ใช่แล้ว
ถนนเรามันสูงกว่าทุ่งนามันก็เลยสวย
ใช่แล้ว ผมก็เลยหาแสงที่มันยังพอมีอยู่ อ่ะ ขอบคุณมากครับตูมตามไป
พี่แมงกะบี้ต้อง นี่ขึ้นไปตรงโขดหินเยอะๆเนี่ยนะขึ้นไปถ่ายข้างบนมันจะ
จริงเหรอ ผมยังไม่เคยไปเลยนะ
ลองเดินขึ้นไปดู
ได้
งามอยู่บ้านโขดสูงมีแต่อะไรสวยๆเยอะแยะ
นะ โอเคครับ หวังว่าเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเราได้ทำคลิปร่วมกัน เพราะว่าตูมตามรู้แถวนี้ นะครับ ขอบคุณมากครับตูมตาม
ครับผม
นะครับ ตูมตามไปสามแยกกวนบุญนะทุกคนนะครับไปแล้วนะครับ
ครับก่อน
ไปแล้ว ไปแล้ว นี่ครับ ไปแล้วครับ โอเคครับ ก็สำหรับ คลิปนี้นะครับ แมงกะบี้นะครับ ก็ต้องขอลงคลิปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ